พวกเราคิดว่า วันนี้เนี่ย ที่กรุงเทพเนี่ยเขาถูก ปราบปรามเนี่ยพวกเราจะรู้สึกว่าจะอยากจะช่วยเขาไหมครับ
อยากค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ตำรวจไม่ควรทำกับประชาชน ตำรวจคือคนที่ควรอยู่ข้างประชาชน ไม่สมควรมาทำร้ายประชาชนแบบนี้
ค่ะแล้วหนูว่ายังไงคะ
หนูคิดว่าการคุกคามประชาชนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่สมควร ประชาชนเป็นประชาชนคนหนึ่งคุณเป็นตำรวจคุณมีหน้าที่ดูแลประชาชนไม่ใช่คุกคามประชาชนค่ะ
แล้วคำถามต่อไปนะคะ วันนี้ ลุงเห็นแต่ เด็กมัธยม ทำไมเราไม่ไป ชักชวนที่อยู่มหาลัยราชภัฏบ้าง
คงเพราะว่ามันกระจายข่าวไม่ทั่วถึงค่ะ
แต่จริงๆหนูว่าตรงนี้ค่ะมีพี่ๆมหาลัย
ราชภัฏ
เยอะมากแต่ว่าเขาไม่ได้ใส่ยูนิฟอร์มแบบหนู
ครับ
เพราะว่าใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นวันเสาร์ค่ะ
ครับพวกเธอกล้าหาญมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวอีกคำถามสุดท้าย เราไม่คิดจะชุมนุมต่อเนื่องไปตลอด ควบคู่กับ พวกเราทั่วประเทศหรือครับ
ตอน
นักศึกษาทุกมหาวิทยาลัย รวมถึง ประชาชนปลดแอกธรรมศาสตร์ปลดแอก ที่ในกรุงเทพพวกเรามีความคิดเห็นยังไง
จริงๆค่ะหนูนะคะ อยากจะไปร่วม ม็อบที่ กรุงเทพนะคะ แต่ว่ามันหนูเดินทางไม่ได้และที่สำคัญหนูติดเรียน ซึ่งพวกหนูทำแบบนี้เพื่อให้ทุกคนออกมา ถึงแม้เราจะไปที่กรุงเทพไม่ได้ แต่เราก็เป็นเสียงส่วนหนึ่งค่ะ เราเป็นคนนครสวรรค์ค่ะ เราก็เป็นประชาชนของประเทศไทย เราก็สามารถมาชุมนุมเพื่อเรียกร้องสู้กับเขาไปได้ค่ะ
ขอเสียงขอเสียง
ออกไปได้แล้วค่ะ
<laughs> ลุงอยากจะให้พวกเราแนะนำนิดนึงว่า น่าจะอาทิตย์ละครั้ง เพราะว่าการต่อสู้นี้คงจะยาวนานพอสมควร
ค่ะ ถ้าเขายังหน้าด้านอยู่หนูก็จะก่อบอกไปอย่างนี้แหละค่ะ
นะฮะ ครับ สัก วันเว้นวันหรือว่าทุกอาทิตย์
น่าจะประมาณไม่หนู
อาทิตย์ละครั้งนะเพราะเราต้องเรียนหนังสือ
ใช่หรือไม่ก็เดือนละครั้งพอไหมเพราะว่าแต่ละคนเขา
เอาแล้วครับ พี่จาก ทีวี Sunai TV นะ เข้าไป YouTube แล้วพิมพ์ Sunai TV นะฮะเดี๋ยวจะส่งไป
ค่ะ
อาจจะได้ออกทั่วโลกเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ใช่เราเป็นนักเรียนแต่มันคืออนาคตของเราและเราก็เป็นประชาชนคนหนึ่งเหมือนกัน วันหนึ่งเราเป็นนักเรียน8คาบค่ะ8ชั่วโมง12ชั่วโมงแล้วแต่ว่านอกจากนี้เราเป็นประชาชนเหมือนทุกๆคนเราต้องใช้ฟุตบาทเราต้องใช้ขนส่งสาธารณะเราได้รับความทำไมพวกหนูถึงต้องมาหยุดจุดนี้ที่นักเรียนต้องออกมาเรียกร้องความเป็นธรรม
ประชาธิปไตยจอมปลอมค่ะ
นี่คือแกนนำ
ประชาธิปไตยภายใต้เผด็จการน่ะเหรอคะพวกเราไม่ต้องการค่ะทุกคน
ของ เด็กนักเรียน
พวกเราออกมาเพื่อต้องการให้ประเทศพัฒนาไปมากกว่านี้
บ้านเราครับ ที่สุนัย
พวกเราไม่อยากให้ประเทศมันย่ำอยู่กับที่รู้ไหมว่าเราท้ายเอเชียแล้วเนี่ย
ตอนนี้ทุกคนเคยเป็นนักเรียนกันใช่ไหมคะ เราถูกคุกคามจากภายในโรงเรียนมากแค่ไหน ทุกคนจำได้ไหมคะ การที่เราต้องเรียนวันละ8 คาบและต่อด้วยเรียนพิเศษต่อ มันสมควรหรอคะ ถ้าระบบการศึกษามันดี เราจะเป็นแบบนี้หรอคะ ใช่ ค่าเรียนพิเศษเทอมละตั้งเท่าไหร่ทำไมเราต้องจ่ายเงิน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พอพวกนี้แหละค่ะทุกคน
กองกินเข้าไปค่ะภาษีประชาชน
มันย่ำแย่ขนาดไหนที่นักเรียนต้องออกมาพูดคะเรื่องนี้
เหยียบได้เลยค่ะเหยียบค่ะเหยียบมาเลยค่ะ
ขยะประเทศไอ้เหี้ย
วันนี้ผู้สื่อข่าวสุนัยทีวี มาทำข่าว ของน้องๆ ที่มาร่วมกันขับไล่ประยุทธ์ ที่นครสวรรค์ วันนี้ค่อนข้าง ลูกๆหลานๆเราเยอะมากวันนี้
เอารถเข้ามาเลยเอารถขนเข้ามาเลย
อันนี้คือ ผู้สื่อข่าวประจำสถานีทีวีสุนัยทีวีนะครับ ครับวันนี้ คนค่อนข้างมาก วันนี้พวกหลานๆน้องๆน่าจะประมาณทั้ง500-600 คน มาร่วมกันขับไล่ประยุทธ์ เป็นม็อบที่ไม่มีแกนนำนะพี่นะเหมือนกันทุกคนมาด้วยใจ ไม่มีแกนนำเลย ไม่มีแกนที่ครับ